สวัสดีครับ พวกเรา PETPETS ครับ PETPETS เกิดขึ้นมาจากการรวมตัวกันผ่านปัญหาพื้นฐานที่เหล่าเจ้าของสุนัขและแมวต้องพบเจอกันเป็นประจำ นั่นก็คือกลิ่นเหม็นจากมูลสัตว์เลี้ยงครับ ดังนั้น PETPETS จึงต้องการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของขนมสัตว์เลี้ยงที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพครับ จากการ validate เบื้องต้นครับ เราพบว่ากว่า 76%ของเจ้าของสัตว์เลี้ยง มีปัญหากลิ่นเหม็นของมูลสัตว์มารบกวนครับ และในปัจจุบันยังไม่มีผลิตภัณฑ์หรือการแก้ปัญหาใดในท้องตลาดที่สามารถตอบแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นครับ PETPETS จึงมุ่งเน้นที่จะสรรสร้างผลิตภัณฑ์ที่แก้ไขปัญหานี้ที่ต้นเหตุ โดยอาศัยการปรับลดสมดุลของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นเหม็นภายในมูลสัตว์ เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนครับ โดยเราจะอาศัย Key Ingredient ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนั้นได้แก่สารสกัดจากสาหร่ายขนาดเล็กครับ ที่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับมากมายว่าสามารถลดปริมาณของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นเหม็นลงได้ นอกจากนั้นครับ เรายังมีการใช้เทคโนโลยี Nano Encapsulation ห่อหุ้มและลำเลียงสารสกัดจากสมุนไพรออร์แกนิก และสารสกัดจากน้ำมันหอมระเหย เข้าไปในทางเดินอาหารส่วนท้าย เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนมูลสัตว์ที่มีกลิ่นเหม็นให้กลายเป็นมูลสัตว์ที่มีกลิ่นน่าพึงพอใจ สร้างความประทับใจแรกให้กับเหล่าผู้ใช้งานครับ สุดท้ายครับ PETPETS คือนวัตกรรมขนมสัตว์เลี้ยงแนวใหม่ ที่อาศัยเทคโนโลยี Nano Encapsulation เพื่อแก้ไขปัญหากลิ่นเหม็นของมูลสัตว์เลี้ยง ที่ใช้งานได้ง่าย รวดเร็ว และยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ